แต่นี้บางทีเรายังไม่มีความทุกข์ก็เลยเอ๊ะทำไมต้องไม่เกิดนะ โยมลองดูมนุษย์ ทุกคนเนี่ยมีความสุขเท่ากันไหมไม่เท่า ใช่ไหมขาขาดสองข้างเอาไหมล่ะ วันก่อนมีกลุ่มคนพิการมาที่วัดนะแขนขาดสันหลังเบี้ยวอะไรต่ออะไร เยอะแยะเลย เขามีความทุกข์ไหมมีความทุกข์ใช่ไหม คนที่นอนห้อง ICU เป็นร้อยเป็นพันเต็มโรงพยาบาลมีความทุกข์ไหมและใครคิดอยากจะไปนอนบ้างมีไหมไม่มี แต่เหตุปัจจัยมันก็เป็นอย่างนั้น ใช่ไหม เพื่อนอาตมานอนอยู่4 ปีเป็นเจ้าชายนิทรากระพริบตาได้อย่างเดียว บอกเข้าใจไหมกระพริบ3 ทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าใจหมดเลยแต่ขยับอะไรไม่ได้นอนเป็นท่อนไม้เลย มีความทุกข์ไหมโยมเป็นอย่างนั้นเอาไหมไม่เอาแต่ตอนนี้บอกไม่มีความทุกข์อะไรอยากเกิดแน่ <laughs> ยังไม่ป่วยยังไม่ป่วยนะ เรียกว่าเป็นม้าอาชาไนยประเภทท้ายๆแล้วเนี่ย <laughs> ประตักถึงกระดูกนะต้องป่วยก่อนถึงจะเริ่มปฏิบัติธรรมดีกว่าใช่ไหม ม้าอาชาไนยพวกแรกนี่เห็นเงาประตักวิ่งแล้วพวกนี้ได้ยินเขาพูดเกิดแก่เจ็บตายปฏิบัติธรรมแล้ว บางพวกต้องเห็นคาตา ถึงปฏิบัติ บางพวกต้องพ่อแม่พี่น้องลูกเมียสามีแก่เจ็บตายโอ้ชักใกล้ตัวแล้ว บางพวกต้องตัวเองได้รับทุกเจียนตายเองนี่ ม้าอาชาไนยสี่จำพวกแต่ก็ยังดีนะยังปฏิบัตินะเพราะยังเป็นม้าอาชาไนย <laughs> ใช่ไหม
มีพโยมเชิญเชิญเชิญ
คือสงสัยอะค่ะที่บอกว่าจิตเกิดดับเกิดดับนะคะ
อ่าฮะ
จะถามว่าไอ้ที่เกิดดับเกิดดับนั้นจิตเอาจิตตัวเดิมมาเกิดดับหรือว่าเอาจิตดวงใหม่มาเกิดดับ
อ๋อของใหม่หมดเลย ใช่
แล้วเอามาจากไหนคะ
น้ำมันเอามาจากไหนอ่ะดินเอามาจากไหนอากาศเอามาจากไหน พุทธเจ้าบอก ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ไม่ต้องไปสนใจว่ามันมาจากไหนมันเป็นยังไง สาวไปจนตายก็หามันไม่เจอ นะ มีภิกษุตายไป4 รูปแล้วอยากจะสาวหามันเกิดมาจากไหนนะ เก่งด้วยนะนั่งดูสังสารวัฏได้วันละ100,000 กัปนั่งดูตลอดทั้ง100 ปีจนตาย นะภิกษุรูปที่2ก็มานั่งดูต่ออีก100 ปีจนตายตายไป4 รูปแล้วยังหาสังสารวัฏไม่เจอเลยต้นกำเนิดนะนี่ เพราะนั้นให้ทราบแต่ว่าวิญญาณดวงหนึ่งที่พระเจ้าตรัสว่าวิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเต็มโลกธาตุไปหมดเลย นะ นั้นเราออกจากระบบนี้เท่านั้น <coughs> นะพุทธเจ้าจะบอกวิธีออกจากระบบนี้ นะ นั้นเปรียบเหมือนบุรุษถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษหมอ มาผ่าเอาลูกศรอาบยาพิษออก บุรุษคนนี้บอกว่าลูกศรมันทำด้วยไม้อะไรคะ คนยิงมันชื่ออะไรอยู่หมู่บ้านไหนพี่น้องกี่คน ตายก่อนแน่ นะไม่ทันได้คำตอบ นะ เชิญ
อยากจะถามเรื่องวิบากกรรมอะค่ะเหมือนกับว่า
อ่าฮะ
เราเคยไปฆ่าสัตว์ฆ่าคนมาในภพชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นไปได้ไหมคะที่มันจะมาส่งผลในภพภูมิ
อืม อืม อ๋อ พุทธเจ้าตรัสอย่างนี้มุมนี้มุมยากนิดนึงนะ ต้องไปอ่านหนังสือแก้กรรมที่ทำเอาไว้นะ และจะมีวิธีแก้กรรมตามพุทธวจนะทั้งหมด เราจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องระบบของกรรม เพราะนั้นที่โยมถามเนี่ย <coughs> ทำกรรมอย่างไร ได้รับผลกรรมอย่างนั้นได้รับกรรมอย่างนั้นเนี่ย อันนี้มิจฉาทิฏฐินะ ต้องบอกว่าทำกรรมอย่างไรได้ผลของกรรมอย่างนั้น คำพูดผิดกันนิดเดียวเอง นะ เพราะว่าผลของกรรมกับกรรมอย่างไรได้กรรมอย่างนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันถ้าคิดว่าทำกรรมอย่างไรต้องได้กรรมอย่างนั้น การสิ้นกรรมจะมีขึ้นมาไม่ได้ผู้เจ้าบอก แต่ถ้าทำกรรมอย่างไรจะได้ผลของกรรมอย่างนั้นการสิ้นกรรมจึงมีขึ้นมาได้ เพราะมันจะมีกรรมไม่ดำไม่ขาวซึ่งเมื่อปฏิบัติกรรมอย่างนี้แล้วเป็นไปเพื่อการสิ้นกรรม ได้ผลคือการสิ้นกรรม อย่างเช่นว่าโยมไปฆ่าสัตว์เนี่ย <coughs> ไม่ใช่ว่าจะต้องถูกสัตว์นั้นฆ่าเราบ้าง นะ แต่จะได้รับผลของกรรมนั่นคืออะไรเช่นทำมากทำบ่อยนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่ถ้าทำไม่ได้มากไม่ได้บ่อยเนี่ยวิบากอย่างเบาคือเป็นไปเพื่ออายุสั้น เห็นนะนี่คือผลของกรรมจากปาณาติบาต นะ ดังนั้นผลของกรรมเนี่ยใครแจกแจงออกมาได้ศาสดาเป็นคนรู้คนเข้าใจ นะผู้เดียวเรื่องวิบากของกรรมตรงนี้เป็นหนึ่งในอจินไตยสี่อย่าง ไม่ควรเข้าไปคิด จะมีส่วนแห่งความวิปลาส นะ วิสัยของผู้เจ้าวิสัยของผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลกอย่าไปคิดสี่เรื่องนี้ นะ วิปลาสเนาะ <laughs> เพราะนั้น <coughs> ผลของกรรมเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้แล้ว นั้นศึกษาในพุทธวจนะเราจะทราบว่าแค่ไหนดังนั้นกรอบของกรรมเนี่ยผู้เจ้ามีกรอบให้ทราบละทราบแค่นี้พอ นะเช่น อะไรคือกรรม พระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะเจตนาเป็นกรรม ไม่มีเจตนาไม่เป็นไรจบไปเลย นะกรรมไม่เจตนาไม่มี นะ นั้นถ้าโยมคีย์คำว่ากรรมไม่เจตนาไปหาเนี่ยจะไม่เจอ นะจะมีเจตนาเป็นตัวกรรม เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะความดับของกรรมคือผัสสะ เวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเทวโลกมี นะ วิบากของกรรมที่ควรจะทราบคือวิบากในระดับของเวลา3ระดับ วิบากที่ส่งผลในปัจจุบันเวลาถัดมาและถัดมาอีก และสุดท้ายคือ วิธีดับกรรม ที่น่าสนใจมากใช่ไหมทุกคนไม่อยากจะพ้นกรรมแต่จะพ้นยังไงถึงถูกต้อง คืออริยมรรคมีองค์8นะนี่คือเรื่องควรรู้เกี่ยวกับเรื่องกรรม6อย่างแค่นี้พอ นะ พอเข้าใจนะ <coughs> เช่นเนี่ย
เลยถามอาจารย์ครับว่านิพพานเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วถ้าเป็นนิพพานแล้วจะกลับมาอีกไหมหรือว่าจะจบลง
นิพพานเป็นยังไงเป็นแล้วจะกลับมาไหม <coughs> เหตุที่มันหลุดเข้าไปเพราะมันยังไม่มีวิชา เมื่อสิ่งสิ่งหนึ่งนี้มีวิชาแล้วอวิชชาหมดไป มันไม่กลับไปแล้ว เหตุที่มันหลุดเข้าไปเพราะว่ามันยังไม่รู้วิชา เมื่อมันรู้วิชาแล้วหลุดเข้าไปแล้วรู้วิชาคือคำศาสดาแล้วมันจะไม่หลุดไปละ และนิพพานเป็นอย่างไร <coughs> ต้อง อธิบายด้วยคุณสมบัติของนิพพาน ชื่อทางนิพพานชื่อหนึ่งคืออสังขตะ อสังขตะเนี่ยนะจะมี3คุณสมบัติ ดังนั้นถ้าใครถามนิพพานเป็นอย่างไร บอกนิพพานจะมีคุณสมบัติ3อย่าง <coughs> ณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิด ณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมณทิฏฐสาอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ <coughs> ให้โยม ดูนิดหนึ่งว่า แก้วเนี่ยเกิดปรากฏไหม เกิดปรากฏหนังสือเกิดปรากฏบ้านคนสัตว์สุขก็เกิดดับไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันใช่ไหมมีเกิดมีดับเห็นนะนามธรรมเกิดดับคิดอดีตเกิดดับวิญญาณเกิดดับทุกอย่างเกิดดับเห็นไหม ระบบของสมมุติหรือสังสารวัฏสมมุติบัญญัติเกิดดับหมด <coughs> แต่อีกฝั่งหนึ่ง นะไม่เกิดไม่ดับ นี่ระบบใหญ่ๆมีสองระบบนี้ นะดังนั้นสังสารวัฏหรือเรียกว่าสังขตธรรม ธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้มันจะมีการเกิดขึ้นมีการเสื่อมและเสื่อมเรื่อยๆเหมือนกับก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่งเนี่ยเกิดมาแล้วก็เสื่อมใช่ไหมและเสื่อมไม่ได้หยุดเสื่อมทีเดียวเสื่อมเรื่อยๆเสื่อมเรื่อยๆคือทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดเวลา ซึ่งจริงๆแก้วตั้งอยู่อย่างนี้ก็เสื่อมตลอดนะเนี่ยภูเขาก็ถูกลมพัดน้ำกัดเซาะเสื่อมทีละอนูนิดๆนิดๆนิดๆใช่ไหม ตั้งไว้หมื่นปีมันก็พังของมัน นะมันเสื่อมอยู่ตลอดเนี่ยระบบของสมมุติแต่วิมุตตินั้นหรืออสังขตะหรือนิพพาน นิ่งสนิทตลอดคงตัวตลอด เป็นความมีแต่ความมีนี้ไม่ปรากฏการเกิดเมื่อไม่เกิดเสื่อมมีได้ไหม ไม่ได้เมื่อเสื่อมไม่มีและไม่เสื่อมเรื่อยๆดับมีได้ไหมไม่ได้ นะ นี่คุณสมบัติเป็นอย่างนี้ นะ ถ้าจะตอบอีกอย่างโดยคำพระศาสดานะพระองค์บอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะที่คนควรเข้าไปรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบ ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม นะ ไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งาม มิติไม่มีเลยเห็นไหม ของแข็งของเหลวก๊าซพลังงานไม่มี ดังนั้นตัวนิพพานเนี่ยอธิบายไม่ได้ โยมอธิบายอะไรได้มันต้องเกิดปรากฏก่อน แก้วต้องบอกแก้วต้องมีแก้วมาบอกขวดน้ำต้องมีขวดน้ำมา ในเมื่อนิพพานไม่ปรากฏการเกิดจะไปเรียกมันว่าอะไร เรียกไม่ถูกบัญญัติไม่ได้ บัญญัตินิพพานจึงบัญญัติไม่ได้ วิธีอธิบายนิพพานพระตถาคตจึงอธิบายด้วยการมาอธิบายสมมุติบัญญัติ สิ่งที่โยมรู้จักของแข็งของเหลวก๊าซพวกนี้ดินน้ำไฟลมไม่มีในนั้น เราเห็นเนี่ยห้องนี้มีกว้างยาวสูงใหญ่ไม่มีในนั้น โยมไม่สามารถบอกนิพพานได้ว่ากว้างยาวยังไงงามหรือไม่งามไม่สามารถบอกได้ นี่คือภาวะของนิพพาน นะ